การย้ายถิ่นฐานจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง การเตรียมพร้อมหลาย ๆ ด้านเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากนะคะ แต่อีกสิ่งนะคะที่เราขาดไม่ได้ก็คือเรื่องเงินนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะพี่ปายพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการแพ็คของจำเป็นที่เราจะต้องนำติดตัวไปอย่างที่ประเทศ UAE หรือว่าเมืองหลวงอาบูดาบีนะคะ ซึ่งมีน้องๆหลายท่านนะคะ ก็ inbox สอบถามเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับ Pocket Money ว่าสมควรนำเงิน Pocket Money ไปเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้พี่ปายก็จะมาเล่ารายละเอียดให้ทุกคนได้รับฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เกิดถ้าคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องพี่ปายเนี่ยพี่ปายก็ขอฝากช่องปายพาไปด้วยนะคะ ก็ช่องนี้ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับอาชีพ Air Hostess นะคะ โดยเฉพาะสายการบิน Etihad Airways นะคะ เดี๋ยวเกิดได้ไง เรามารับฟังเรื่องเกี่ยวกับ Pocket Money เลยนะคะว่าเราจะต้องใช้ Pocket Money เท่าไหร่นะคะ จากเมืองไทยไปที่นู่นนะคะ ในช่วง train ไปฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะพี่ปายก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะที่น้องๆคนไทยที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปทำงานที่สายการบินเอทิฮัดนะคะที่กรุงเมืองหลวงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ข้องใจเป็นอย่างมากเลยนะคะว่าการเตรียมตัวไปที่นู่นเนี่ยคือตอนนี้ทุกคนก็ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารต่างๆ เรื่องการแพ็คของแล้วก็แน่นอนที่สุดคือเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเงินเงินทองทองค่ะ ก่อนอื่นนะคะพี่ปายก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำความเข้าใจนะคะว่า อันดับแรกค่าครองชีพที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเป็นค่าครองชีพที่แพงมากๆเลยนะคะ เป็นประเทศที่ขึ้นอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเลยเกี่ยวกับค่าครองชีพที่แพงค่ะ เมื่อตอนที่น้องๆเนี่ยไปถึงที่นู่นแล้ว การ train Initial Course Training ของลูกเรือใหม่เนี่ยเขาจะใช้ระยะเวลาประมาณ 6 สัปดาห์ 6 สัปดาห์ในการ train นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะทางบริษัทเนี่ยเขาก็จะให้เงินช่วงตอนที่เรา train ด้วยนะคะ เงินตอนที่เรา train นะคะเขาจะให้แค่ 1,300 เดรมเท่านั้นค่ะ ก็เมื่อตอนที่น้องไปอยู่ที่นู่นเนี่ย อันดับแรกคุณน้องจะต้อง train ทั้งหมด 6 สัปดาห์ การ train เนี่ยคือเขาจะมีการ train ตอนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ คือเขาจะต้องแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มเช้าแล้วก็กลุ่มบ่ายค่ะ การใช้เงินของแต่ละวันนะคะ เหมือนน้องจะต้องไป train ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นประมาณ 7 หรือ 8 ชั่วโมงที่ Training School นะคะ คือแน่นอนค่ะคือน้องจะต้องทานอาหารเช้า อาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นนะคะ อาหารเที่ยงเนี่ยสมมติถ้าเราทานที่ canteen ใน Academy นะคะใน Training School เนี่ยก็ let's say ก็ประมาณ 35 เดรมนะคะ คือไม่เกิน 40 เดรมนะคะ คือไม่เกินประมาณ 400 บาท เฉพาะข้าวเที่ยงนะคะ หลังจากที่พี่ปายได้คำนวณเงินนะคะ แบบคำนวณคร่าวๆว่าเราจะต้องใช้กินเท่าไหร่นะคะ ก็คือ let's say นะคะ ก็คือ คุณน้องเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะต้อง train นะคะ train 5 วันแล้วก็หยุด 2 วันคือ weekend นะคะ การ train ของเขาเนี่ยคือวันหยุดแล้วก็วันทำงานที่นู่นนะคะเขาจะเริ่มแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัส ก็คือ 5 วันนี้ก็คือเป็นวันราชการนะคะ ส่วนศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นวันหยุดของที่นู่นค่ะ เขาจะไม่เหมือนเมืองไทยนะคะปายแบบเหมือนคำนวณแล้วว่าจ่ายคนละประมาณ 100 เดอร์แรมก็ประมาณเกือบ 1,000 บาทนะคะสำหรับค่ากินค่าอาหารค่านู่นค่านี้แต่ละวันนะคะ แต่ว่าไอ้ค่าพวกนี้ยังไม่รวมตอนช่วงระหว่างสัปดาห์นะคะ ช่วง weekend เนี่ยเรายังไม่ได้รวมนะคะ 5 วันก็ 500 เดอร์แรมนะคะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยจะสามารถใช้เงินน้อยกว่านั้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินที่ทางบริษัทให้ตอนช่วง train ให้แค่ 1,300 เดอร์แรมเท่านั้นค่ะ ถ้าเราคำนวณกันคร่าวๆนะคะ 6 สัปดาห์เนี่ย1 เดือนกับ 2 สัปดาห์ใช่ไหมคะพี่ปายใช้ทุกคนนะคะ เอาเลข 44เนี่ยคือ 44 วันคูณกับ 100 ก็ได้เท่ากับ 4,400 เดอร์แรมนะคะ สมมุติถ้าเราใช้เงินวันละ 100 เดอร์แรม ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะก็ 4,400 เดอร์แรม ตัวนี้นะคะก็เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารหรือบางทีค่าเดินทางแท็กซี่นะคะ หรือว่า ค่าที่เราจะต้องไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ 4,400 เดอร์แรมเนี่ย ถ้าพี่ปายคำนวณให้ทุกคนแล้ว 4,400 เดอร์แรมถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยก็ประมาณ 40,000 กว่าบาทค่ะ ต่อเดือนนะคะ อันนี้คือคำนวณให้เล่นๆนะคะสำหรับการที่เราไป train 6 สัปดาห์ ต่อวันเนี่ยเราใช้ไปประมาณ 100 เดอร์แรมก็ประมาณเกือบๆ 1,000 บาทนะคะต่อวัน แต่นี้นะคะ คือพี่ปายคำนวณให้เล่นๆเพราะบางทีบางคนอาจจะใช้เงินเยอะมากกว่า 100 เดอร์แรมหรือบางคนอาจจะใช้เงินน้อย อันนี้แล้วแต่บุคคลค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าที่นู่นเนี่ยเขาจะให้เงินเราแค่ 1,300 เดอร์แรมสำหรับ 6 สัปดาห์นะคะ แล้วเราจะเตรียมเงินไปเท่าไหร่ คำถามนี้นะคะก็จะมีน้องอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ที่สอบถามเข้ามาว่าควรเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ แล้วทีนี้เมื่อวันก่อนนี้พี่ปายก็คำนวณให้แล้วก็พี่ปายก็บอกน้องว่าก็เตรียมไปประมาณ 10,000 แต่พอพี่ปายคำนวณมาอีกรอบนี้ก็ เห็นแล้วว่ามันไม่พอนะคะ สมมุติถ้าเราเตรียมเงินไทยไป 10,000 บาทเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอค่ะ เกิดได้ไงนะคะ พี่ปายแนะนำให้ทุกท่านนะคะ เหมือนแนะนำให้น้องๆทุกคนเลยนะ ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เตรียมเงินไปประมาณสัก 20,000 บาทหรือ 25,000 นะคะ หรือเกิดถ้าท่านไหนที่หรือว่าน้องคนไหนที่มีเงินน้อยเนี่ย 15,000 หรือเกือบ 20,000 เนี่ยหนูก็พาไปได้ แต่ว่าน้องๆต้องประหยัดเป็นอย่างมากนะคะ เงินที่ต้องนำไปเนี่ยก็ควรจะเป็นเงินประมาณ 20,000 ถึง 25,000 เกิดถ้าท่านไหนที่มีงบน้อยมากกว่า 20,000 เนี่ยเราก็พาไป 15,000 หรือเกือบ 20,000 ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนจัดการนะคะว่าเป็นยังไง คำถามอีกคำถามนะคะว่า เงินเนี่ยสมควรจะเป็นเงินบาท เงิน ดีแรมก็คือเงินสกุลของ UAE นะคะ แล้วก็เงินดอลลาร์3สกุลเนี่ยคือพี่ปายนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยแลกเงินสกุลเดแรมจากประเทศไทยไปเลยค่ะ ก็เหมือนเราเอาเงินบาทนะคะไปซื้อเงินเดแรมนะคะ สถานที่แลกเงินที่ในกรุงเทพนะคะ ก็คือปกติแล้วก่อนหน้านี้คือสมัยก่อนตอนที่พี่ปายบินมาเมืองไทยเนี่ยพี่ปายก็จะเอาเงินสกุลของดอลลาร์นะคะ ก็คือจากอาบูดาบีเนี่ยมาแลกเป็นเงินไทย แล้วก็พี่ปายเนี่ยจะใช้บริการของ Super Rich ค่ะ ซึ่ง Super Rich เนี่ยค่ะคือพี่ปายไปแลกของ Super Rich สีเขียวนะคะ Super Rich สีเขียวเนี่ยเขาจะมีสถานที่แลกเงินเยอะมากเลยค่ะ แต่พี่ปายแนะนำให้ไปแลกที่ Super Rich ตรงที่ประตูน้ำนะคะ เพราะตรงนั้นมันจะเป็นศูนย์ใหญ่นะคะ ตรงที่ประตูน้ำค่ะ เราก็เอาเงินบาทเนี่ยก็ 20,000 บาทหรือว่า 25,000 เนี่ยก็พาไปแลกนะคะ จากเงินไทยเป็นเงินเดรมนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสกุลเดรม สกุล เงินเดรมนะคะ ตัวนี้ค่ะ พี่ก็อยากให้ทุกคนนะคะถือเงินสกุล เดรมไปที่นู่นนะคะ คือพี่ปายคิดว่านะคะ คือจริงๆแล้ว US ดอลลาร์เราไม่จำเป็นต้องแลกไปนะคะ เพราะว่าเราไป train แค่ 6 สัปดาห์ แล้วก็เราก็ยังไม่ได้แบบว่าบินไปที่อเมริกาทีนะคะ ก็คือจริงๆแล้วพี่แนะนำนะคะคือให้แลกเป็นเงินเดรมไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็น US ดอลลาร์เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าแต่ละใบเนี่ยมันมีค่าทั้งหมดกี่บาทนะคะ อันนี้นะคะคือแบงค์5แบงค์5แบงค์5จะเป็นแบงค์นี้นะคะเป็นแบงค์เล็กที่สุด แบงค์5นี้เปรียบเทียบกับเงินไทยก็ประมาณ 50 บาทนะคะ ตัวนี้ 50 บาทค่ะ แบงค์10ก็จะเป็นแบงค์สีเขียว แบงค์สีเขียวเนี่ยแบงค์10ก็ประมาณ 100 บาทไทยค่ะ แบงค์50แบงค์50เนี่ยก็ประมาณ 500 บาทนะคะ แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย1,000 บาทนะคะ อันนี้ 1,000 บาทค่ะ จริงๆแล้วเขาจะมีแบงค์200 แบงค์500 แล้วก็แบงค์1,000 นะคะ 200 ก็คือ 2,000 บาทนะคะ 500 ก็คือแบงค์5,000 แบงค์1,000 เนี่ยก็คือแบงค์10,000 บาทค่ะ อันนี้แบบจำง่ายๆนะคะไปก็แนะนำให้ทุกคนแลกเป็นแบบนี้ไปดีกว่า เพราะว่ามันจะง่ายดีนะคะ อีกอย่างค่ะไม่ได้เลย สมมุติถ้าท่านไหนที่มี credit card ก็สามารถนำ credit card ติดตัวไปได้นะคะ แต่ว่าขอให้ทุกคนใช้ในยามที่ฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ ให้มีเก็บเอาไว้แต่ว่าอย่าเอาไปใช้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่อง pocket money นะคะ ก็คือเราจะต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การแพ็คของแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือการ เตรียมเงินไปนะคะ เตรียมเงินไปให้พอนะคะ แล้วก็ตอนที่ไป train เนี่ยเราก็ต้องประหยัดหน่อย เพราะว่าเหมือนเราอยู่ที่นู่นเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราไม่สามารถหยิบยืมเงินจากใครได้นะคะ เรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ก็ตอนที่พี่ปายทำงานอยู่ที่นู่นนะพี่ไม่เคยหยิบยืมเงินของเพื่อนเลย เพราะว่าเราไม่อยากเสียเพื่อนเพราะว่าเงินค่ะ เรื่องเงินคือเรื่องที่สำคัญค่ะ Pocket Money เราเอาไปให้พร้อมนะคะ เราเอาไปให้พอ แล้วก็หลังจากที่แบบเรามีเงินเหลือเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะคะว่ายังไง เพราะแต่ละคนเนี่ยจำไว้เลยว่าแต่ละคนใช้เงินไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละวันที่นู่นน่ะ อย่างที่พี่ปายบอกอะ คือ เราใช้ เงินประมาณ 100 เดอร์แรม 100 เดอร์แรมต่อวันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ วันละประมาณก็ตีไปเกือบพันนะคะ วันละพัน เพราะค่าครองชีพที่นู่นสูง แต่มันขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ ว่าบุคคลท่านนั้นเนี่ยเขาจะทำอาหารทานเองหรือเปล่าหรือเขาจะซื้อกินข้างนอกหรือยังไง แต่แนวคิดพี่ปายนะคะ แรกๆทุกคนอาจจะขลุกขลักหน่อย เพราะว่าเหมือนเราไปอยู่ที่นู่นนะเราก็แบบบางทีเราก็ไม่มีเวลาที่จะทำกับข้าวนะคะ แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันก็เริ่มต้นจากศูนย์เสมอเลย เพราะมันอยู่ที่เราว่าเราจะต้องจัดการปัญหายังไง เพราะว่าตอนที่เราไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราตัวคนเดียวนะคะ เราตัวคนเดียว แล้วก็เกิดถ้าเรามีปัญหาเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะ อยู่ที่นู่นก็เกิดถ้ามีเพื่อนคนไหนที่คบได้ที่ใช้ได้นะคะ ก็ คบเพื่อนน้อยๆหน่อย อย่าไปคบเยอะ อย่าไปยุ่งเยอะ ไม่งั้นปวดหัว เกิดถ้าไงนะคะ พี่ปายหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากและก็ไม่น้อย เดี๋ยวเกิดถ้าไงเดี๋ยววันนี้พี่ปายขอตัวไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่ปายก็ จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ตั๋วนะคะ เหมือนกับว่าต่อก่อนที่น้องจะไปเนี่ยบริษัทเขาให้ตั๋วน้องมา แล้วก็น้ำหนักนะคะว่าได้กี่กิโลกรัม เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชุกรันมาสลามา อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปแลกเงินนะคะ เกิดถ้าไปแลกเงินแล้วก็มาบอกพี่ปายด้วยนะคะว่าแลกเงินไปเท่าไหร่ นะคะ ซูเปอร์ริชค่ะซูเปอร์ริชสีเขียวที่ประตูน้ำโอเคไปละ บาย